สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับเครื่องบินไอพ่นเท่ๆแบบนี้นะคะ ที่สามารถขว้างได้ไกลเร็วและแรงมากเลยนะคะ วิธีการพับไม่ยากเลยค่ะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ทำการพับครึ่งกระดาษทางสั้นแบบนี้ค่ะ ตามด้วยพับครึ่งกระดาษทางยาวแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้2เส้นตัดกันแบบนี้เลยนี่นะคะ แล้ววางกระดาษในแนวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับส่วนมุมด้านข้างทั้งสองข้างเข้ามาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็พับด้านข้างเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ พับเข้ามาทั้งสองข้างเหมือนกันแบบนี้เลย ต่อมาค่ะ พับส่วนหัวเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ได้ปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กางออกนะคะ รีดให้เกิดรอยเสร็จแล้วเราก็กางออกแบบนี้ค่ะ แล้วพับกระดาษที่อยู่ด้านในนะคะ ออกมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ น้องทำไปพร้อมกับพี่อ้อมเลยนะคะ วิธีการพับไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งเครื่องบินไอพ่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องบินที่ขว้างได้ไกลมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆที่จะไปแข่งวัดระยะทางกันนะคะ สามารถขว้างได้ไกลมากเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พับส่วนนี้ค่ะออกมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ซึ่งส่วนนี้เราจะกางออกเมื่อตอนที่เราพับเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วพับส่วนหัวลงมาแบบนี้เลย แล้วรีดให้เกิดรอยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วกางขึ้นค่ะ และประกบทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้ค่ะ และพับส่วนปีกลงมานะคะ เราจะพับมาถึงตรงรอยที่เราพับไว้ตอนแรกนะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ เครื่องบินไอพ่นของเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะพับส่วนหัวลงมาแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ น้องๆก็ค่อยๆพับนะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย เครื่องบินไอพ่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราพับไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการตั้งขึ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ขว้างไปได้ไกลมากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำเล่นกันดูนะคะ